แกงเลียงนะเพื่อนๆวันนี้ อันนี้คือใบแมงลักนะ ป้าแช่แข็งไว้ ล้างน้ำสะอาดแล้วก็แช่แข็งไว้ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ ก็พริกไทยก่อนเลยนะ แกงเลียง ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เด้อ มันเผ็ด ไปอยู่บ้านพักมาไม่ได้กินอาหารไทยวันนี้เลยเอาซะหน่อย ประมาณนี้ กระชาย ใส่พอประมาณใส่เยอะมันจะขม ป้ากลัวมันเผ็ดใส่พริกไป5 เม็ดก็พอนะ หอม กะปิไว้ทีหลัง แล้วก็ใส่กะปิลงไป แสบตาด้วยหอมด้วย ประมาณนี้ สงสัยจะเผ็ดมากเลย เติมน้ำลงไปประมาณ1 ลิตร ที่ล้างครกใส่เข้าไปด้วย นำไปตั้งไฟ ทิ้งไว้ให้เดือด ใส่กุ้งลงไปเลย ใส่ฟักทองพร้อมกันไปเลยนะ ทิ้งไว้เดือดอีกรอบนึงแล้วก็ไม่ต้องนานนะ เดี๋ยวฟักทองเละ แล้วค่อยปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำปลา พอเดือดอีกรอบก็ใบแมงลักใส่ลงไปเลย ปิดแก๊สเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวฟักทองเรามันจะเละ เผ็ดมากเลยอ่ะ โอ้ จะกินได้ไหมเนาะ <laughs> ตายแล้ว ป้าลืมไป พอกินได้อยู่นะ หน้าตาก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เท่าไหร่นะ อยากกิน แต่ว่าเผ็ดมาก เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ฟักทองเละเร็วเร็วมากเลย เดี๋ยวมาชิมดูกัน ชิมน้ำดูก่อน เผ็ดมากเลย แต่รสชาติก็โอเคอยู่นะ กุ้งก็กุ้งต้มนะ ป้าบอกได้คำเดียวว่าซดน้ำแกงไม่ได้เลยมันเผ็ด